สวัสดีชาวโซเชียลแคมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานครับ ก็วันนี้บิดพิชิตมาหลายโค้งเหมือนกันทั้งโค้งทั้งเหวครับ มากับเวฟหนึ่งสองห้าครับ คันโปรดของผมนั่นเองครับ เดินทางมาจากลพบุรีครับ เป็นระยะทาง สามร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร มาถึงที่นี่ก็ประมาณ สี่โมงกับห้าโมงนะฮะ เพราะว่าไปเสียเวลาแวะอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูเรือนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศตอนนี้ครับ ผู้คนเยอะมากครับ แล้วก็ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ วิถีชีวิตพื้นบ้านพื้นเมืองที่ยังคงมีให้เห็น สังเกตได้จากบ้านนะครับ บ้านเรือนก็ ยังเป็นแนวย้อนยุคครับ แล้วก็มีของกิน น่ากินเยอะแยะไปหมดเลยครับ รวมไปถึง ของฝากมากมายนะครับ ใครที่คิดจะมาที่นี่ช่วงหน้าฝน ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นช่วง low season นะครับ ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาว ก็เลยตัดสินใจมาช่วงนี้ เพราะว่าถ้ามาปีใหม่นี่อาจจะไม่มีที่พัก ที่พักอาจจะเต็ม ข้าวของนี่อาจจะแย่งกันกินแย่งกันใช้ ผมก็เลยตัดสินใจมาช่วงนี้นะครับ สำหรับใครที่จะมาแนะนำให้มาครับ บรรยากาศดีครับ อากาศดีบริสุทธิ์อยู่ติดริมแม่น้ำโขงครับ ใครๆก็ทำได้ ผมก็ทำได้ครับ บิดพิชิตริมฝั่งโขง แล้วเจอกันทริปหน้าครับ